สวัสดีครับเพื่อนๆชาว DIY ทุกท่านนะตอนนี้อยู่กับช่อง DIY Review ให้รู้นะครับก็ห่างหายกันไปนานเลยพอดีก็ติดงานหลวงนะก็เลยไม่มี เวลาทำคลิปนะครับผมก็ ไม่รอช้านะสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้ก็คือชุด Peltier นะฮะ Peltier นะครับผมแผ่นร้อนเย็นนะครับซึ่งไอตัวนี้เป็นชุดที่ว่าผมสั่งซื้อมาจากร้านในไทยนะชุดนี้นะมันจะมาเป็นชุดคิดนะชุดคิดนะครับเรามาประกอบเองนะฮะ นี่นะครับ ซึ่งแผ่นร้อนเย็นนี่นะ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู แผ่นร้อนเย็นคือแผ่นแบบนี้นะครับนี่นะฮะ ใช้ไฟ12โวลต์นะครับนี่นะ แล้วก็ด้านที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยจะเป็นด้านเย็น ด้านนี้ก็จะเป็นด้านร้อนนะฮะ ซึ่งการใช้งานนี่ก็คือ มันจะแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกันนะครับ ซึ่งก็หาข้อมูลกันได้นะครับก็มีข้อมูลให้ดูกันเยอะแยะนะฮะ แล้วก็แต่ผมจะบอกอย่างหนึ่งนะสำหรับในคลิปนี้นะครับซึ่งแผ่น Peltier เนี่ยมันจะมีหลายรุ่นนะครับ ก็ดูที่เบอร์ที่ตัวมันนะฮะ ไอเบอร์706เนี่ย06เนี่ยก็คือการไอแผ่นมันต้องการปริมาณแอมป์เท่านี้นะครับ ซึ่งการทำอุณหภูมิเนี่ยมันจะไม่ต่ำมากนะครับสำหรับไอ6แอมป์เนี่ย06นี่เท่ากับ6แอมป์นะครับ ก็ความเย็นของเบอร์นี้ก็จะอยู่ต่ำสุดที่ประมาณ5องศานะครับแล้วก็ด้านอุณหภูมินี่ก็ประมาณ60ซึ่งการแลกเปลี่ยนเนี่ยแลกเปลี่ยนความร้อนกับความเย็นเนี่ยผมรู้สึกว่าความร้อนนี่มันจะสูงกว่านะ ทำให้ไอชุดคิดเนี่ยด้านความร้อนเนี่ย ด้านแผงไอของด้านความร้อนจะใหญ่มากกว่าด้านความเย็นนะอันนี้คือ heat sink ด้านความเย็นนะครับ นี่นะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าผมจะมาทำอะไรอีกตัวนี้เนี่ย นะครับผม ไอถ้าหากว่าการใช้งานจริงๆอ่ะ บางคลิปบางท่านที่ออกมารีวิวเนี่ยเขาจะทำแอร์จะทำ ตู้แอร์ไอ้น้ำอะไรพวกนี้นะผมว่ามันไม่คุ้มค่าเลยนะสำหรับการสิ้นเปลืองของไฟนะว่าตัวนี้มันกินไฟมากเลยนะครับ นะ ก็ เพื่อนๆก็อยากรู้ก็ลองหาดูในคลิปที่อื่นๆที่เขาลองทำกันนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ย คือผมไม่รู้ไงเพราะตอนซื้อผมก็ไม่ได้ดูข้อมูลตัวนี้นะครับทำให้ได้รู้ว่ามารู้ทีหลังว่าเนี่ยมันทำความเย็นได้ไม่ต่ำสุดนะครับผมก็เลยซื้อไอ้ตัวใหม่มา ตัวใหม่ที่ใส่ไปใส่ติดตั้งไปเรียบร้อยแล้วนะนี่นะ ข้างในเนี้ย ก็คือใช้ขนาดแผ่นต้องใช้ไฟ15แอมป์นะครับ ตามสเปคของไอตัว15แอมป์เนี่ยใช้ไฟ15แอมป์เนี่ยจะอยู่ที่ลบ40องศานะครับ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ทดลองติดตั้งอะไรกับพวกนี้แล้วเนี่ย มันก็สามารถทำ อุณหภูมิได้ต่ำสุดที่0องศานะ ถ้าหากว่าต้องการให้มันถึงไออุณหภูมิติดลบเนี่ยการระบายความร้อน ด้านไอตัวระบายความร้อนเนี่ยต้องให้ ระบายให้ดีที่สุดอาจถึงขั้นต้องแช่น้ำนะครับเพื่อที่ว่าจะต้องระบายความร้อนเพื่อที่จะได้เห็นไอ้ด้านเย็นเนี่ยด้านแผ่นไอ้ซิงตัวไอ้ความเย็นเนี่ยมัน มีเกล็ดน้ำแข็งถึงอุณหภูมิติดลบนะครับซึ่ง มันก็นะ การใช้งานก็จะเปลืองไฟมากเลยนะครับ ส่วนในชุดเนี้ยที่ผมไอ ที่ท่านได้เห็นเนี่ยตอนเนี้ย ผมจะเอามาติดตั้งไอ้ใช้งานในกระติกน้ำแข็งนะ ใช้งานในกระติกน้ำแข็งขนาดเล็กนะครับขนาด20 ลิตรนะซึ่งก็ได้ซื้อมาแล้ว เดี๋ยวท่านก็ได้จะเห็นใน ท้ายคลิปนะครับ ก็ จะทำเป็นแบบ กระติกน้ำแข็งเคลื่อนที่กระติกเก็บน้ำเย็นเคลื่อนที่อะไรพวกนี้แล้วก็สามารถใช้ไฟรถได้เสียบที่จุดบุหรี่นะครับ นี่นะ ส่วนที่ว่าเราจะใช้ในห้องเนี่ย มันก็เหมาะสำหรับ เราไปพักค้างแรมอะไรพวกนี้หรือว่าอยู่หอที่เราไม่มีตู้เย็นนะ ตัวนี้นะ ที่ผมจะทำเนี่ยแล้วก็ผมก็ได้ซื้อ switching 30 วัตต์มานะครับไม่รู้จะพอใช้งานกับไอ้2ตัวนี้หรอเพราะว่าแผ่นหนึ่งมันใช้ไฟ 15 แอมป์ 2แผ่นก็ 30 แอมป์นะ แล้วก็ switching ตัวนี้ที่ผมซื้อมานี่ก็ขนาด 30 แอมป์ 320 วัตต์ นะครับ นี่นะ ของใหม่เลย ลงทุนอะไรไม่รู้ตอนนี้ไม่เข้าใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวควบคุมอุณหภูมินะครับตัวนี้ นะครับ ผมตั้งไว้ไอ้สำหรับความเย็นในกระติกน้ำแข็งเนี่ยผมตั้งไว้ที่10 องศา มันถึงจะตัดการทำงานนะครับ นี่นะ แล้วก็รีเลย์ตัวเนี้ยมัน มีหน้า contact สำหรับ หน้า contact 20 แอมป์สูงสุด 20 แอมป์นะครับก็เลยคิดว่าต้องเพิ่มรีเลย์อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ ก็จะใช้สำหรับแผ่น Peltier 2แผ่นแผ่นละตัวว่างั้นนะ เดี๋ยวก็มาลองทำกันนะครับ แล้วก็อุปกรณ์พวกสายไฟ นี่ก็จะเป็นสาย แบบนี้นะครับเป็นสายหัวเสียบที่จุดบุหรี่นะซึ่งจะติดตั้งกับตัวกระติกน้ำแข็งเลยแล้วก็จะมีสายพ่วง ตัวนี้จะเป็นสายพ่วง สำหรับเสียบที่จุดบุหรี่ในรถยนต์นะครับ นี่นะโอ้ซื้อมาเยอะเลย ลงทุนไปทั้งหมดเนี่ยรวมกระติกน้ำแข็งด้วยก็ประมาณอยู่ 1,500 บาทนะ ก็จะมาลองทำดูเฉยๆนะครับ ก็เห็นคนอื่นเขาลองไอ้เล่นตัวแผ่น Peltier เนี่ยมันก็น่าสนใจดีนะ แต่ว่าก็ต้องถ้าเพื่อนๆจะลองทำเนี่ยก็ต้องดูปริมาณแอมป์ของแผ่นด้วยถ้าหากว่าต้องการให้ความเย็นมันต่ำสุดนะครับ ก็ใช้แผ่น 15 แอมป์นะครับราคาตัวแผ่นหนึ่งก็อยู่ที่150 บาทนะ สำหรับ Peltier ขนาด 15 แอมป์ ส่วนในแผ่นเนี้ยแผ่น 6 แอมป์เนี่ยผมก็คงไม่ได้ใช้แล้วก็คงเก็บเข้ากุนะ หากใครสนใจนะ ขอเพียงแค่ค่าจัดส่งนะครับ นี่นะ ก็ ทักเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับนี่นะ ยังใช้งานได้อยู่นะครับลองครั้งเดียวเองนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะมาติดตั้งในกระติกน้ำแข็งนะ ส่วนขั้นตอนติดตั้งผมก็คงจะไม่ รีวิวให้ดูนะเพราะว่าการติดตั้งของแต่ละท่านมันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วแหละนะ แล้วก็ติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวแล้วก็มารีวิวกันดูนะครับว่ามันจะใช้งานแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้ชุดนี้ที่ผมซื้อมาเนี่ย ก็ถ้ายังไงแล้วก็ไปติดตามกันครับ สำหรับเพื่อนๆนะที่อยากลองทำนะไอ้ชุดเนี้ยก็มีเป็นชุด kit นะไม่มีแผ่น Peltier มาให้นะไม่แถมมาให้นะเป็นชุดพร้อมไอ้ heatsink แล้วก็พัดลม4ตัวเนี่ย heatsink ตัวเล็ก2ตัวพร้อมอุปกรณ์น็อตอะไรพวกเนี้ย ราคาอยู่ที่ไม่เกิน500 บาทนะครับสำหรับชุด kit heatsink นะฮะ นี่นะ ก็เป็น แบบที่เขาออกแบบมาให้โดยเฉพาะนะครับมันก็จะมีบูท พลาสติกด้วยนะสำหรับรองเกลียวน็อตไม่ให้แตะกับไอ้ heatsink นะครับนี่นะ ก็ใส่ทั้งด้านหน้าด้านหลังด้วยนะ นี่นะครับเห็นไหม นะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆอยากเล่นอยากลองก็ลองกันดูนะครับถ้ายังไงแล้วก็ ทำเสร็จแล้วก็มาคอมเมนต์บอกต่อกันด้วยว่าใช้งานเป็นยังไงกันบ้างนะ มาเดี๋ยวก็มาดู รีวิวการติดตั้งการใช้งานจริงนะครับ มาครับตอนนี้ก็ผมก็ได้ทำการติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้คือตู้น้ำแข็งนะขนาด20 ลิตรนะก็ ความยาวก็ประมาณอยู่2 คืบนะครับเนี่ย นี่นะ ก็ติดตั้งด้านหลังนะครับ ก็จะ มีตัว ควบคุมอุณหภูมินะครับก็ สามารถตัดอุณหภูมิที่เราต้องการได้ให้ทำงานที่อุณหภูมิที่เราต้องการได้นะครับ นี่นะ ก็สายไฟ ทุกอย่างก็จะมารวมกันหมดอยู่ที่ terminal นะครับผม แล้วก็แยกชุด Peltier ชุดหนึ่งเข้ากับรีเลย์1ตัวแล้วก็อีกชุดหนึ่งเข้ารีเลย์อีก1ตัวแล้วก็แบ่ง ฝั่งพัดลม นะก็เข้าที่รีเลย์ข้างละตัวนะครับก็แบ่งกันทำการทำงานนะครับ ซึ่งแผ่น Peltier 2ตัวนี้ก็จะมีค่ารวมอยู่ที่30 แอมป์นะ ก็จะทำได้อุณหภูมิได้เท่าไหร่ก็ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันนะนี่ครับ การติดตั้งนะ ก็จะเจาะนะเจาะ ฝังเข้าไปฝังไอ้ heatsink ไอ้ความเย็นเข้าไปด้านในนะ นี่นะ ก็มาดูด้านในกันครับ นี่นะนี่คือด้านในนะด้านในกระติกที่เจาะเข้ามาแล้วนะครับนี่นะ ก็สังเกตว่าเนี่ย มันโผล่เข้ามานิดเดียวนะ ซึ่งไอ้ผนังกระติกเนี่ยมันหนาอยู่พอสมควรนะครับ ก็ ไอ้ตรงเนี้ยที่ผมใช้ไอ้ PU โฟมไอ้ใส่เข้าไปเนี่ยมันจะเป็นฮีทซิงค์ไอ้ตัว ฝั่งความร้อนตัวนี้นะ ก็ต้องเป็นทำเป็นฉนวนให้มันหน่อยนะแล้วก็ทำเป็นช่องว่างให้อากาศด้านข้างเข้าเวลาพัดลมดูดเอาความเย็นเข้ามาออกมาข้างนอกนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นตัวไอ้เซ็นเซอร์อุณหภูมินะครับนี่นะ ก็ดูแล้ว อย่างว่าแหละงาน DIY นะ <laughs> ไม่ได้สวยงามอะไรเท่าไหร่อันนี้คือทดลองดูเฉยๆนะครับ อ่ะทีนี้ก็มาทดลองการใช้งานกันเลยนะครับ ครับตอนนี้ก็ทดลองมาได้ระยะเวลาหนึ่งแล้วนะฮะก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะฮะสำหรับการลดอุณหภูมิของตัวนี้ นะ ที่จริงแล้วไอ้แผ่น Peltier เนี่ยมันน่าจะเหมาะสำหรับตู้กดน้ำเย็นซะมากกว่านะด้านหนึ่งก็แนบกับแท้งน้ำเย็นไปเลยอีกด้านหนึ่งก็ แนบกับแท้งน้ำร้อนไปเลยนะ ไม่เหมาะมาใช้กับไอ้กระติกตัวนี้หรือกระติกน้ำแข็งนะครับ เพราะว่าอะไรเอ่ยเพราะว่า ไอ้ตัว heat sink เนี่ยมันออกแบบมา ไม่รู้เหมือนกันเขาออกแบบมันมาใช้งานตรงๆกับอะไรนะ แต่ว่าไอ้ช่องว่างระหว่างแผ่นนะแผ่นร้อนแผ่นเย็นมันแค่3 มิลเองนะ ทำให้นะครับหลังจากที่ผมติดตั้งและทดลองใช้งานนะครับ ไอตัวผนังด้านนอกเนี่ยมันร้อนใช่ไหมเพราะว่าส่วนหนึ่งมันต้องไอโผล่เข้าไปด้านในนะเพื่อที่ว่าไอฝั่งเย็นเนี่ยให้อยู่ด้านในให้มากที่สุดนะครับ นะ ก็ ตอนนี้นะอุณหภูมิที่ทำต่ำที่สุดนะมันจะอยู่ที่ประมาณ 26.5 นะครับข้างในก็ถือว่าไม่เย็นนะ ไม่ถึงกับ จะเย็นไหมจะแช่ของแช่น้ำเย็นอะไรได้ไหมไม่น่าจะได้นอกจากจะต้องใช้พื้นที่ ในกระติกที่แคบลงไปอีกนะครับนะ มันอาจจะเป็นกระติกใหญ่ไปหรือเปล่าเพราะมันแค่20 ลิตรเอง แต่มันก็ไม่ถือว่าใหญ่ในการใช้งานนะ ก็อย่าหาทำนะบอกเลยอย่าหาทำ <laughs> ก็อยากรู้อยากลองเฉยๆนะก็เลยซื้อมาอะไรมาลองนะครับ ก็หลังจากที่ ทดลองไปแล้วนะครับก็ถือว่าไม่โอเคสำหรับคลิปนี้ ถือว่าเฟลนะถือว่าเฟล นะครับ ตอนนี้ผมตั้งตัดอุณหภูมิไว้ที่ 27.0 องศานะตอนนี้ก็ ดูที่ตัวเลขนะ ก็ตอนนี้อุณหภูมิก็ลดลงเรื่อยๆนะก็ถือว่าลดลงไม่เร็วเท่าไหร่นะครับ แต่ผมตั้งส่วนต่างไว้ทีแรกว่าคิดว่ามันจะทำได้ถึง10 องศาในความเย็นในตู้เป็น สรุปแล้วมันทำไม่ได้นะต่ำสุดก็เพียงแค่ 26.5 นะครับ ตอนนี้ตัดแล้วตัดที่ 27.0 นะครับ ก็จะตัดการจ่ายไฟให้กับตัว Peltier นะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็รีวิวให้ดูกันละว่าควรจะใช้งาน ยังไงกับอะไรนะ การใช้งานนี่แผ่น Peltier นี่จะเหมาะกับการระบายความร้อนของ CPU คอมพิวเตอร์หรือ ทำเป็นแบบไอ้หม้อน้ำไอ้มันจะมีชุดหม้อน้ำขายอยู่ที่ต้องใช้กับแผ่น Peltier อะไรพวกนี้ แต่มันก็ไม่น่าจะใช้งานอะไรได้เยอะนะ เพราะว่ามันเปลืองไฟมากเลยนะครับ อย่างเช่นไอ้สายไฟที่ผมต่อเนี่ย ตอนที่ขณะมาทำงานนะ อุ่นเลยนะเนี่ย นี่ขนาดเส้น ไอ้ ขนาด 1.0 QM แล้วนะ เนี่ยยังร้อนเลยเนี่ย นะครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้ก็นะ <laughs> ก็ขออภัยด้วยที่ทำไม่สำเร็จตามที่ใจหวังนะครับ ก็ตามที่คาดหวังเพื่อนๆอาจจะคาดหวังนะ ก็ยังไงแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรอีกก็ติดตามกันนะครับผม ก็คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ